สวัสดีเพื่อนทุกคนครับสวัสดี ทุกชมทุกจูผมทีมงานย่าสั่งลุย วันนี้เกี่ยวข้าวโพดครับ สิบแปดไร่ แน่ สิบแปดไร่มาดูกันว่าวันนี้ จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยววันนี้มาสองคัน
ซี พี เหรอ
งัดไปนั่นเลย งัดจัดต่อ
จมหัวเนี่ยผมว่านะ
ไม่บอกแล้ว
ซี พี ดิ
วันนี้มันเอารถฉีดยามาลงแล้ว
อันนี้พันอะไร
โอ้ได้เลยรุ่นราคาที่แล้วที่เขาเกี่ยว
อันนี้พันอะไรนะ
แม่
มันเถาอะเกี่ยวไม่ได้อะ
เก้าเก้าเจ็ด
จะยุงจะหยวกเอาอันนั้นมา
นี่เก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับมันก็จะ
ได้เลยอะ
ขึ้นดีอย่างนี้แหละ ขึ้นง่าย
ได้คนไปหลายตัน
พวกเนี้ย
ปีที่แล้วมัน
มันไม่น็อกน้ำไม่อะไร
เกี่ยวได้เยอะ
อืมเขาบอกอะ
แล้วนี่ฝนเพิ่งตกไปด้วย
โอ้ให้แดงหมด
เจ้านี้
มันออก
ตกเมื่อคืนเจ้านี้อยากให้ตกนะครับ
ครึ่งฝักก็มี
อืม เขาบอกมาเก็บกันได้หลายเลยอะ
มันไม่รูดเลยเหรอ
แต่เห็นให้แดงหมดอ่ะมันเนี่ย
ดีครับ
ก็อันนี้ก็เป็นเก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับดีครับเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะ
ไปปอกฝักโชว์ด้วยไปปอกฝักดูดิ
แต่ว่าเป็นพันธุ์พวกเนี้ยมันจะ มัน พันธุ์พวกเนี้ยมันจะขึ้นง่ายไม่น็อกน้ำไม่ทนแล้งแต่คือว่าฝักมันอาจจะเล็กกว่าเขาหน่อยนะครับ พันธุ์พวกเนี้ย
อะไรละตัน บางคนเขาก็ไม่ได้
ใช่มีอย่างเงี้ยมันได้อยู่แล้วอะไรละตันเนี่ย
ทางกลางมันไม่ดี
เนี่ยกลางไม่ดีแก
ก็ก็เอาทำดีเอาทำดีถั่วไปดิ
เออ อีตรงกลางนั่นน่ะประมาณสามสี่ไร่อ่ะเดี๋ยวเขี่ยวไปก็รู้บางก็บาง
อืม
โอ้ดีครับมันเต็มต้องบอกดิดีครับมันเต็มไม่มีจุด
แห้ง
ที่หัวมันไม่มี
หัวหัวนี่มี
หัวไม่มี
แต่มันอย่างนี้แถวมัน
แถวไม่สวย
แถวไม่สวยแสดงว่ามันไม่สมบูรณ์ถึงกับ
มันคด
อืมไม่สมบูรณ์
ฮะ
แต่สีสวย
แถวมันคดก็ให้มันเต็ม อยากคดยาว
อย่าให้มันหลออย่าให้มันหลอ
วันนี้ตัวแรงของพี่ก้อง ได้ออก YouTube แล้วนะครับ
แต่ถ้าคันนี้ยังไงประสิทธิภาพก็ยังเต็มร้อยเหมือนเดิม
จะทำการลงเกี่ยวแล้วครับเป็นเวลาสิบเอ็ดเอ้ยไม่ใช่สิบโมงครึ่งนะครับ ก็จะทำการลงเกี่ยวแล้ว ก็พอดีที่ลงช้าเพราะว่าไม่ได้รีบไปเกี่ยวไหนต่อเนาะ แล้วก็เมื่อคืนฝนตกด้วยอย่างที่บอก วันนี้ก็จะเกี่ยวแบบชิวๆนะครับสไตล์ชิวๆเพราะว่ามาสองคัน เขาแต่อะไรไปใส่วะ แต่คันนี้ไปใส่ไอ้คันนี้พี่เอาแต่อะไรมาแต่ปากเดียวนะ วันนี้นั่งช้างปีห้าห้าครับเรา อยู่กับพี่กองแกง พี่กองเขาทำไอ้นี้มาใหม่แล้วการลอลเลอร์เขาไม่ต้องกลัวขบกลัวอะไรแล้ว คันนู้นน่าจะ น่าจะเต็มมาแล้วครับนู่น นู่นเกียร์แล้ว เพราะว่าคันนู้นมันเปิดหัวนู่นด้วยแล้วก็ไปร้อยกลับไปร้อย แม่ แถบนี้ข้าวโพดดีนะแต่แถบนู้นก็อาจจะ ตรงกลางอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาลุ้นกันเลยแปลงนี้จะได้กี่ตัน สำหรับพันเก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับ ดูดูไหลดูไหล ไหลใช้ได้เลยนะครับ เดินกลับคอมล่องสองแถวครับ เดินกลับสองแถว จานก๊อฟเทเสร็จพอดี เต็มแล้ว สามตันสามตัน นู่นก็น่าจะเต็มอยู่ครับเมื่อกี้ ไม่ต่ำสองตันแปด ว้าว สีสวยมากครับ ราคาเดี๋ยวรอฟังเลย เที่ยวแรกอะ ทางปลายๆนี่ก็ข้าวโพดดีครับ ข้าวโพดดีกว่าทางกลางๆ ฝักก็ ทางปลายๆนี่ฝักค่อนข้างใหญ่ แต่ผมว่าไม่ต่ำอ่ะยังไงก็ไม่ต่ำไร่ละตันนะแปลงนี้ สิบแปดไร่ เจอต้นพงอีกแล้วหนาจัด เฮ้ยโอ้โห แหมถ้าดีถ้าดีอย่างตรงนี้หมดนะโหแจ๋วจัดเลย จานก๊อฟเทแล้วครับ น่าจะเทให้ไปขายก่อนครับ อันนึงนะ เทแล้วก็เอาไปขายก่อนครับเที่ยวแรก เราลากสองคันครับวันนี้ โอ้ยแน่นตับ ปุ่มที่สองของคันนี้ครับก็ประมาณนี้ไม่ไม่ถึงก็เต็มแปะ ได้รอบพอดี ได้รอบเดินมา แล้วก็เกี่ยวมาแล้วก็เทพอดี ก็ประมาณสองตันแปดได้มั้งอ่ะ สองตันเจ็ดสองตันแปด ต้องไปดูรถแรกนะครับรถแรกไปสองอุ้มกับอีกครึ่งอุ้มว่าจะได้เจ็ดตันเปล่า หมดไปครึ่งนาแล้วนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ก็เทเสร็จแล้วแล้วก็ผมก็เกี่ยวมาร้อยนึงแล้ว เกี่ยวมาสี่แถวแล้วร้อยเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเกี่ยวกับอีกสี่แถว เป็นแปดแถวก็จะได้ประมาณหนึ่งตันพอดีแล้วก็จะเทเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเทไปอุ้มหนึ่งใช่ไหมรถรถลากคันที่สองนะแล้วก็ เดี๋ยวคันแดงจะเทอีกอุ้มหนึ่งเต็มๆนะครับ แล้วผมจะเทอีกตันหนึ่ง รถลากก็ได้ไปขายพอดี มาแค่แปดแถวก็โผล่ประมาณครึ่งอุ้มแล้วอ่ะ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ครับเทแล้ว ตันกว่า ไปแค่แปดแถวนะ เอาการกบจัดไป ไปเรื่อยๆนะครับแบบบอกแล้วคลิปนี้จะโชว์แบบ ไปเรื่อยๆนิ่มๆนะเพราะว่ามาสองคันด้วย แล้วรถลากคันนี้ไปแล้วอีกคันแรกจะกลับมาทันเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะได้เต็มรอ นี่ลงสิบโมงครึ่งนะถ้าลงแต่เช้านี่เสร็จไปแล้วสองคันนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้ว มีรถลากข้าวมาแล้วสอง สองอุ้มนี่ได้ประมาณห้าตันได้เพราะว่าเมื่อกี้ใส่ไม่เต็มมากนะครับแล้วได้รอบเพเลย เมื่อกี้รถคันนี้รถแรกได้ไป เจ็ดตันแปดนะครับแล้วก็ได้ราคาต่อตันนี่ก็เจ็ดตัน ตันละเท่าไหร่วะตันละ เจ็ดพันเก้าครับ ชื้นนะ ชื้นเท่าไหร่วะ ชื้น เอฟ เอฟ เลยมั้ง นี่มี เด็กเทคนิคแอบโดดเรียนมา
ไม่โดนนะ
เด็กเนี่ยแถบเขียวเนี่ยไม่รู้ช่างอะไรเนี่ย แอบเด็กแอบโดดเรียนมานะ
ไม่ได้เลือกนี่ไม่ได้โดดครับ
ไม่โดดเหรอ
นี่ฝากฝากช่องไอ้ที่ลงยูทูบว่า ฝากช่องนะครับชื่ออะไร ไอ้เร็วๆชื่อช่องเต็มอ่ะ
อ้าว
ลูกป่าชื่อช่องนะชื่อช่องลูกหลานชาวนานะครับขอไปไปติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
หมดละทิพหายด้วย เขาไปเรียนต่อ
ตามกวนตามกวนเนี่ย
เฮ้ยไปเรียน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเป่าลมได้เขาไปเรียนต่อเขาถามบอกไปทำอะไรมา
เขาบอกเขาจับเปลี่ยนชุดเจอเกี่ยวกับโบยไหมไม่เอาหน่อย
อ่าหลังจากที่เทเสร็จเมื่อกี้ เนี่ยที่เทกันติดสองคันอะแล้วก็ ไปมาแปดแถว ไปมาแปดแถวได้สักเท่าไหร่ แล้วก็เอามาเทเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็รออีกคันมา อันหลังนี่ก็นาเทใส่คันหลัง อ่าแล้วเขาไปเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวรอไปพร้อมพี่พล
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปพร้อมคันหลัง เพราะก็น่าจะหมดแล้วแหละ เหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้ว ก็ตันละเจ็ดพันเก้านะครับ เกินไร่เกินนาอยู่แล้วเนี่ยดูแล้วอ่ะเพราะว่า ตีเป็นเลขกลมๆก็สองรถ สองรถไปแล้วก็สิบสี่ตัน รถนี้อีกห้าหกตัน อ่ารถนี้อีกหกตันนะ สี่สิบห้า สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปแล้ว แล้วก็ยังเหลืออีกในนาอีกเนี่ยในบนรถเนี่ย ได้เกินแน่นอนครับ เนี่ยมีตรงเนี้ยที่ว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะ ต้นเตี้ยฝักเล็ก แต่หัวท้ายอะดี ตรงกลางไม่ดีนะครับ โอ้โผล่อีกแล้ว เต็มไปแล้วครับคันโน้น จอดรอรถลากอีกคันครับ แบ่งกันไป เหลืออีกไม่เยอะแล้วนะ มาแล้วครับรถลากข้าวโพด เต็มเรียบร้อย คันโน้นเก็บ คันเดียวแล้วเดี๋ยวคันนี้เก็บพุ่มแล้ว มาแล้วมาแล้ว มารอบนี้แล้วก็ไปอีก อีกรอยหนึ่ง ไปกับ หมด
ปอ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 
อีกทีอีกทีอีกที อีกที อีกทีบีบอีกที สามชาอีกที
รู้สึกว่าเกี่ยวกับเลี้ยงอ่ะ
เสร็จแล้วครับแปลงนี้ เดี๋ยวผมลงเป็นชื่อคลิปให้ว่าได้กี่ตัน
ที่ที่ก็ได้
น่าจะประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดตันครับสำหรับสิบแปดไร่แปลงนี้
ก็เองไม่เอาแท็บโก้ขึ้นแล้วเลยลูกพี่มา ขาออกอ่ะ วาดปับ โอ้ขาลอยขนาด มันแทนที่จะตามลงไปนะ แต่แต่รถไม่ตามอ่ะ
โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาครับไปก่อนครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ